สวัสดีครับพบกับผมช่อง Crypto Kung นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับโปรเจกต์ต้นน้ำนะครับที่มีโอกาสเติบโตอีกกว่า 1,000% เลยนะครับกับเจ้าโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Moonbeam นะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มต้นเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องบอกกันว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์ Moonbeam นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์นะฮะที่2นะครับที่ชนะในการประมูลของ Polkadot Auction นะครับผมแต่ว่าเป็นโปรเจกต์แรกนะครับที่เริ่มเปิดใช้งานบนเชน Polkadot นะครับทีนี้เจ้า Moonbeam เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับสำหรับโปรเจกต์ Moonbeam นะครับก็คือเป็นบล็อกเชน Multi-Chain นะครับเต็มรูปแบบเจ้าแรกนะครับบน Polkadot นะครับที่สามารถขยายเข้าสู่เชนต่างๆได้ด้วยนะครับโดยที่เขาเนี่ยจะทำงานอยู่บน parachain นะครับของเจ้า Polkadot นั่นเองนะฮะทีนี้ทำไม เจ้า Moonbeam นะครับมันถึงมีโอกาสเติบโตอีกค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าปัจจุบันนะครับ Smart Contract จะมีแบบว่าหลายๆแพลตฟอร์มหลายๆเชนก็ตามนะครับแต่ว่ามีเพียงไม่กี่แพลตฟอร์มนะครับที่สามารถทำงานร่วมกันกับโปรเจกต์อื่นๆหรือว่าเชนอื่นๆได้นะครับผม ทีนี้นะฮะนั่นก็เป็นโอกาสนะครับที่เจ้า Moonbeam เนี่ยจะได้มาเฉิดฉายนะครับผม ก็สำหรับนะฮะข้อดีของตัว Moonbeam นะฮะก็จะถูกแบ่งออกเป็นด้วย3ข้อหลักๆด้วยกันนะครับสำหรับข้อแรกก็คือความเข้ากันได้นะครับผมทางโปรเจกต์ Moonbeam นะต้องการที่จะสร้าง ตัว Ecosystem ของเขาเนี่ยให้สามารถรันควบคู่ไปกับโปรเจกต์อื่นๆได้นะครับอย่างตัว Kusama ที่เป็น Testnet ของ Polkadot นะครับและก็ ตัวของโปรเจกต์ต่างๆนะที่รันอยู่ทั้งบน Polkadot และก็ Kusama นะครับให้สามารถ cross ไป cross มาด้วยกันได้นะครับผมและนั่นเองนะฮะก็เป็นโอกาสที่เรานะฮะจะได้เห็นโปรเจกต์อีกมากมายเลยนะครับที่จะมาเริ่มทำงานบนตัวของเชน Polkadot นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับของโปรเจกต์ ที่ทำงานอยู่บน Moonbeam แล้วนะครับผมก็จะมีหลายตัวที่รู้จักกันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Sushi Swap นะครับ Chainlink แล้วก็เจ้า Cream DeFi นะครับผมแล้วก็รวมถึง Dodo ก็ฮะก็ทำงานที่นี่แล้วก็เป็นตัวของ Tezos ด้วยนะครับแต่ทีนี้ยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดู partner นะฮะที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่านี่ครับผมจะให้เพื่อนๆนะครับลองดูหน้าตาของโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามา บนตัวของ Moonbeam ในอนาคตนะครับ โอ้โหต้องบอกก่อนว่าเยอะมากนะฮะอันนี้ผมไม่ได้จะมากาวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะบอกในข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวโปรเจกต์ของ Moonbeam เนี่ย ก็จะมีข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับที่อยากให้จะลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าตัวเหรียญนะครับผมที่เป็น utility token บนโปรเจกต์ Moonbeam นะครับจะชื่อเหรียญว่า Glimmer นะฮะหรือว่าตัวย่อก็คือ GLMR นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าเหรียญ Glimmer นะครับก็จะมีอัตราเงินเฟ้อเนี่ยต่อปีอยู่ที่ 5% นะครับผม ทีนี้เนี่ยสำหรับจำนวนเหรียญทั้งหมดที่มีนะฮะณปัจจุบันยังไม่ได้มีตัวเลขที่เป็นจำกัดนะครับผมแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยที่ให้เราได้ครอบครองกันก็จะมีอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญนะครับผมโดยที่นะฮะเหรียญเนี่ยเมื่อเราทำการธุรกรรมเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือ 80% จะถูกเผาทิ้งนะครับแล้วก็อีก 20% นะก็คือจะใช้ในการกำกับดูแลให้กับระบบนั่นเองนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูในตัวของ Coin Market Cap กันนะครับสำหรับตัว Market Cap ของ Moonbeam นะฮะจะอยู่ที่ 976 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่ายังสามารถเติบโตได้อีกไกลนะครับ ถ้าเทียบเป็น chain หนึ่งที่สามารถทำงานได้อีกหลากหลาย และรอโปรเจกต์ขึ้นมาทำงานบน ตัว chain ของ Moonbeam นะฮะ และทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าเหรียญตัว GLMR นะครับหรือว่า Moonbeam สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถนำเจ้าเหรียญ Moonbeam นะครับไป stake ได้ แต่ทีนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เชื่อมต่อ MetaMask ไว้ก็เลยไม่ได้สามารถเปิดให้ดูได้นะ แต่นี้ผมจะพอมาดูคร่าวๆ ก็คือ ถ้าหากเราต้องการจะ stake นะครับเจ้าเหรียญตัวGLMR เนี่ยจะต้องมีขั้นต่ำที่ 50 เหรียญนะครับผม โดยที่เราจะสามารถนำไปฝากได้ซึ่ง APR ที่เฉลี่ยที่ผมเห็นอยู่เนี่ยก็อยู่ มีตั้งแต่ช่วง 130%ขึ้นไปนะครับ 150 160 170 เพื่อนๆ ก็อาจจะไปลองเลือกกันดูได้นะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถทำการ stake ผ่านเจ้า บนหน้าเว็บหรือแพลตฟอร์มของเขาได้เลยนะครับ ถ้าเราไปที่ Launchpad ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ ล็อกอินกระเป๋า MetaMask แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ stake ผ่านตรงช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ผมก็จะมีนะฮะเป้ากาวๆให้เราได้มาดูนะครับ ถ้าหากเจ้าตัวโปรเจกต์ Moonbeam ประสบความสำเร็จนะครับ ราคาที่คาดหวังไว้หรือที่เราตั้งเป้าไว้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ทีนี้ผมจะมาลองดูที่เว็บ Coin Market Cap Off นะครับ แล้วก็ลองมาดูโปรเจกต์ที่เป็นน่าจะเป็นแบบประเภทเดียวกันนะครับ อย่างตัว Matic นะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า Moonbeam นะมีโอกาสเติบโตอีก 16x กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่อยากจะครอบครองเจ้า Moonbeam นะครับก็สามารถเทรดได้ที่ Exchange Binance นะฮะซึ่งวันแรกเนี่ยราคาก็วิ่งขึ้นไปกว่า 50 ดอลลาร์กันเลยทีเดียว แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครไป ติดดอยกันตรงนั้นหรอกนะฮะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็เนื่องจากประมูลไปส่วนหนึ่งครับก็จะได้เหรียญมาบ้าง แต่ที่นี่ก็อยากจะเก็บเพิ่มด้วยใช่ไหมเพื่อต้องการในนำไป stake ก็ได้มีการซื้อในช่วงสักประมาณ 9 US ดอลลาร์นะฮะเก็บไว้ แล้วก็ยังทับมือไว้อยู่นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม สวัสดีครับ